วันนี้สะดุดตากับคำว่าลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากนะครับ น่าจะเป็นการลดครั้งแรกที่เยอะที่สุดหรือเปล่า ถ้าเป็นราคานี้ตลอดไปเลยก็ดีเหมือนกันนะ จี เอ็ม วันนี้ชุดอะไรครับเนี่ย เป็นชุดผู้สาวมองแวบแรกคิดว่าฮาร์ลีควิน มีความคล้ายนะ ออกแนวแฟนตาซี แต่จริงๆมันคือชุดมนุษย์ไม่มีไส้เหมือนกับที่เรารีวิวไปคราวที่แล้วนะครับ เนี่ยสังเกตตรงสะดือมันจะแบบโล่งๆใสๆ แล้วก็มีไอปีศาจโอเดอะวิปเนี่ยสิงอยู่ข้างในนะครับ ก็คือเป็นซีรีส์เดียวกับชุดตัวผู้ชายอสูรฟ้าที่เราเพิ่งรีวิวไปนะ เนี่ยตัวผู้ชายมันก็จะมีเอฟเฟกต์เปิดตัวชุดนิดหน่อย นี่แล้วก็วาร์ปมา อ่า แล้วก็เป็นชุดตรงไส้เนี่ยคือจะโล่งๆเหมือนกันนะครับไอ้ลูกไฟนี่คือลูกเดียวกันเลย แต่ว่าสิงร่างหญิงกับสิงร่างชายนะฮะ ส่วนของรางวัลใหญ่จะเป็น m60 Attack O The Whip นะครับ ชื่อปืนก็ซีรีส์เดียวกับ ไอ เอ็ม ยี่สิบสี่ ที่อยู่ในตู้ชุดผู้ชายนะครับ บวกแม่นสอง reload หนึ่งลบระยะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น skin สายแม่นนะ ระดับตำนานนะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือกระเป๋า อันนี้เป็นกระเป๋าคล้ายๆแบบกล่องชุดเกราะเอามาสะพายข้างหลัง O The Whip เหมือนกัน เวลสาม สอง หนึ่ง ก็หน้าตาประมาณนี้
Okay.
ก็เรียกได้ว่ามีของรางวัลใหญ่ถึง สาม ชิ้นให้เราลุ้นนะครับ ราคาเนี่ยเท่าเดิมก็คือเริ่มที่ เก้าจุดหกเก้าเก้า แต่เขาบอกว่ามันลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าตอนกดสุ่มเนี่ยต้องถูกลงอีกใช่ไหมอ่ะ มาลุยกันเลยนะครับ เลือกของมาตรการออก สอง ชิ้น แล้วก็กดยืนยันยืนยัน ครั้งแรกเริ่มที่ เก้า เพชรนะครับ ลดเหลือ ห้า เพชร ลดเกือบครึ่งอ่ะ ก็ลุยกันเลย ครั้งที่หนึ่ง มา แต่กระเป๋า ครั้งที่สอง ครั้งสาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า และครั้งที่หก ได้ skin ปืนอูซี่นะครับ ก็เกลือหมดเลยนะ คือไอของใหญ่สองชิ้นเนี่ย อยู่ท้ายสุดนะครับ เพราะฉะนั้นมาแบบนี้ก็ล้างตู้แน่นอน สี่เก้าเก้า เหลือ สองเก้าเก้า ครับ อ่ะ ชิ้นนี้อะไรจะออกก่อน ผมว่าชุดอ่ะ นั่นไง ตรงตามที่คิดเป๊ะนะครับ เพราะฉะนั้นชิ้นสุดท้ายก็จบที่ สี่ร้อยสิบเก้า เอ้ย แต่ก็ประหยัดไปหลายเพชรอยู่นะเนี่ย เออ จี เอ็ม เอาลดแบบนี้ตลอดไปเลย ตลอดปีและตลอดไปนะ คืนกำไรให้คนดู สรุปราคานะครับ วันนี้ตู้ แปดที เนี่ยโดนไปกี่เพชร คุณผู้ชมดูได้จากบนหน้าจอนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเทียบราคาให้ดูด้วยว่าปกติราคาเต็มเท่าไหร่ จะได้รู้ว่าเราประหยัดไปกี่เพชรนะครับ ชุดก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากออกแนวฟุ้งฟิ้งแฟนตาซีนะครับ มีเอฟเฟกต์ตรงท้องกับตรงขาแล้วก็ตรงหน้ากากนิดนึง ส่วนปืนนะครับ skin m60 บวกแม่นสอง reload หนึ่งลบระยะ เอาจริงก็ดีนิดนึงไม่ถึงกับดีมากนะครับ เพราะว่าไม่มีลั่นไม่มีแรง มันอาจจะดีตรงที่เป้านิ่งคุมง่ายแล้วก็ reload ไวนะฮะ เวลาถือคู่กับชุดก็ประมาณนี้ เฮ้ยสวยนะมันเข้ากันนะ ถือคู่กับชุดสังเกตตรงพานท้ายปืนเนี่ยมันจะเป็นลายนี้นะครับ แล้วก็ตรงเสื้อเนี่ยมันก็เป็นลายเดียวกัน มันเลยดูกลมกลืนกันดี ทีนี้มาลองดูกันว่าไอ้แม่นสองเนี่ยมันเคยมีมาก่อนหรือเปล่านะครับใน skin m หกสิบ ผมจะกดเช็คจากในคลังที่มีนะฮะอ่านี่ไงแม่นสองอยู่ที่กระบอก Pink Devil นะครับแต่ว่าอันนี้มันลบลั่นหนึ่งก็ไม่ค่อยดีหรอกเพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะเป็นแม่นสอง skin ที่สองที่ผมเคยมีนะครับเดี๋ยวต้องไปลองใช้งานจริงกันดูว่าเป็นไงบ้าง ส่วน combo ที่เราจะเอาไปเล่นกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นเซตไคลอสเหมือนเดิมสังเกตว่าเดี๋ยวนี้ใช้ทุกคลิปเลยนะเนื่องจากว่ามันโกงจริงก็จะใส่เป็นลูน่านะครับเพิ่มความลั่นมีไคลอสครับเจาะเกาะมิเกลเติม อี พี ฮะแล้วก็ทัศยะเอาไว้จูกพุ่งเพื่อความคล่องตัวคู่หูใส่เป็นล็อกคูณจะได้ลด cooldown ของทัศยะนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซต combo มาตรฐานใน patch นี้เลยนะสามารถใช้ได้กับทุกปืนแล้วก็ทุก skin เลยนะครับใครนึกอะไรไม่ออกเล่นเซตเนี้ยผมบอกเลยว่าเกรียนแน่นอนนะจ๊ะ เออวันนี้ยังไม่ได้เปิดช่วงรายการเลยใช่ไหมเนี่ยสุ่มเสร็จจนจะไปเล่นอยู่แล้วลืมได้ไงอ่ะก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงหมุนแปดทีการันตีกินเกลือ กินเกลือของจริงนะครับเค็มปิดเลย วันนี้ไปกับท่าขี่ลัมโบด้วยนะอันนี้มันกลับมาให้สุ่มใหม่อีกรอบนึงแต่ว่าผมไม่ได้สุ่มให้ดูนะครับเพราะว่าเคยเหมาตู้ไปแล้วใครยังไม่ได้ดูก็กดดูได้ที่ตัวไอมุมขวาบนจอนี้เลยนะจ๊ะ วันนี้ลงกันที่ทะเลทรายนะครับนานๆก็จะสุ่มมาเจอสักทีหนึ่งช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรเจอแต่เกาะสวรรค์คือส่วนตัวผมอยากลบแผนที่เกาะสวรรค์ออกมากเลยแล้วก็เอาแผนที่อื่นไว้นะครับแต่มันทำไม่ได้ มันลบได้ทุกแผนที่ยกเว้นเกาะสวรรค์นะครับเสียดายมากเลยก็ต้องอาศัยดวงนะสุ่มเอา อ่ะลงกันที่สภานะครับวันนี้วันหยุดหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่มีคนมาประชุม ปกติคนจะมาประชุมสภาและวงฟ้าด้วยนะ วงฟ้าแต่ว่าเงียบกิ๊บอ่ะก็ไม่เป็นไรครับก็เป็นโอกาสดีที่เราจะวิ่งฟาร์มปืนวันนี้ต้องเล่น m หกสิบ นะเป็นปืนระยะไกลผมก็จะใช้เป็น combo นั่งยิงนะครับ นี่ไงเจอแวว m หกสิบ patch นี้ก็โดน nerf ลงมานะฮะแต่ก็ยังเล่นได้อยู่ยังถือว่าโหดอยู่นะครับนี่มาดูปืนกันดีกว่าและนี่ก็คือ m หกสิบ Attack o the Whip เป็น skin ปืนที่กิบเก๋ยูเรกาเข้ากับชุดมาก ส่วนอันนี้ก็คือชุดผู้สาวไส้หายนะไส้โบเบสลากโดเต ไส้หายไปเนื่องจากว่าโดนไอ้วิญญาณอันนี้สิงร่างนะครับอ่าที่เห็นวิ่งอยู่นี่ไม่ใช่ร่างคนนะเป็นแค่หุ่นเชิด ร่างจริงเนี่ยก็คือไอ้ลูกไฟที่อยู่ข้างใต้สะดือนะครับเข้ามาสิงซะไส้เซยหายหมดเลย ตอนนี้ปืนเราก็พร้อมชุดเราก็พร้อมแล้วนะเหลือแต่คนที่มาให้ยิงเนี่ยที่ยังไม่พร้อมไม่รู้ไปไหนกันหมดนะครับแล้วทำไมคนเหลือยี่สิบแปดเองครับเนี่ยอุ้ยเหลือยี่สิบหกแล้วไวจัดผมยังไม่ได้ยิงสักคนเลยอ่ะ ยี่สิบห้าแล้วเขาไปซัดกันตรงไหนครับเนี่ย เฮ้ย ได้ยินเสียงใครใส่เก็บเสียง หัวแตก ขอพี่ก่อนหนึ่งคนนะ หายไปครึ่งแมปแล้วเนี่ย ไม่รู้ไปยิงตรงไหนนะครับ ไอ้ข้างหน้ามีอีก จริงๆวันนี้เราก็เลือกลงวงฟ้านะเนี่ยกะจะลงไปซัดคน แต่คนไม่มีให้ซัด คนเขาไม่ลงวงฟ้าไงเขาน่าจะเก็บแต้มกันอยู่ อันนี้เป็นแรงไดนะครับ ช่วงแรงไดบางคนเขาก็เริ่มสะสมแต้มไงอ่าฉันจะขึ้น heroic ให้ได้เลย แต่ว่า patch นี้ผมว่าขึ้น rank ง่ายนะ ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ มันดันได้ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เล่นแบบใจเย็นๆน่ะ ข้างหน้ามี ice wall นี่หรือเปล่าแบฟาน เจ้าของ ice wall ถอด skin ซะด้วย เฮ้ย ตะกี้ยิงใครตกใจหมด เฮ้ย อืม โลแตกเกาะแหกนะ นั่งยิงระยะนี้ m หกสิบ ยิ้มเลยนะครับ นั่งแล้วก็กดค้างไปเลย ไม่ต้องสนใจ เจาะได้ทุกสิ่งอย่าง โดยเฉพาะเวลาไคลอสทำงานด้วยนะฮะ นี่ถ้าขับรถแลมโบแหมเราสุ่มมาแล้วเราก็ไม่ค่อยได้เอามาเล่นนะครับ เห็นเขาบอกว่าเป็นการกลับมาครั้งสุดท้ายแล้วด้วยใช่ไหมใครอยากได้ก็ต้องจัดนะครับ แต่ส่วนตัวผมก็เฉยๆนะ เพราะว่าไอ้ท่าพวกนี้มันมีใหม่ๆออกมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ และท่าใหม่เนี่ยมันชอบทำดีกว่าท่าเก่า เออ ท่าเก่าเนี่ยเดี๋ยวคนก็ลืมแล้วนะ Lamborghini ใน freefire ผมว่ามันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ เกมมันค่อนข้างดินน้ำมัน <laughs> เกมมันดินน้ำมันแต่ว่ารถมันระดับโลกเนี่ย คุณภาพโมเดลมันดูไม่ค่อยสมจริงนะครับ น่าจะทำแบบว่าอลังการกว่านี้นิดนึงมันจะน่ากดใช้ เดี๋ยวผมจะแว้นลัมโบขี่เข้าไปเรื่อยๆนะครับ มาดูซิว่าจะล่อลูกปืนได้หรือเปล่า แล้วก็ค่อยๆดันเข้าวงไปนะ เฮ้ย ใครเพิ่ง ลงมา
Quadra kill.
อเอมอเอม หวานเจี๊ยบเลยระยะนี้ เนี่ยครับ คอมโบ m หกสิบ ก็ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะ ไม่รู้จะเล่น skill อะไรปืนอะไร ใส่มาแบบที่ผมจัดมาได้เลยนะครับ ทัตสึยะ ลูน่า ไคลอส มิเกลนะ แล้วก็ไปเก็บปืน m หกสิบ skin อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็อัปเกรดเลเวลสามอ่า หลังจากนั้นพอเจอศัตรูเนี่ย เรากดนั่งยิงค้างไปเลยนะฮะ เป้ามันจะนิ่ง แล้วก็เจาะได้ทุกอย่าง เจาะ ice wall เจาะเกาะ เจาะโล่ เจาะโคโน่ แตกหมดนะฮะ หมายถึงศัตรูแตกเหรอ ใช่ ศัตรูแตกนะ ถ้าเราแตกนี่ต้องฝึกอีกนิดนึง อ่า อาจจะยืนที่โล่งมากไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะดันขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ตรงนี้ก็คือจุดลงกัน เป็นจุด center ของด่านทะเลทรายนะ ศูนย์รวม ส่วนใหญ่วงมันจะบีบมาแถวๆเนี้ย คือถ้าเกิดโดดลงลงกันเนี่ย เราแทบจะอยู่ได้ทั้งเกมเลยนะครับ
Okay.
เอาละถึงแล้ว ต้องดีดขึ้นไปสูงๆมีปืนสลิงก็เก็บมาใช้นะ และใครเพิ่งลง อืมเรียบร้อย อเอมอเอม อีกแล้วเหรอ เฮ้ย กำลังซัดกันเหรอน้อง ขอเล่นด้วยไปหนึ่งพี่ตู้ ไปสอง ชอบกินไข่ไข่อะไรอะ แล้ววิ่งมาอย่างนี้ กลางโล่อะไม่รอดหรอกไอวอลใช่ไหมนี่เจาะหมดอะ คานไปไหนมีเข็มเหรอไปอีกรอบ <laughs> เนี่ยแหละความเกรียนของ m หกสิบ ผสมไคลอส เจาะทะลุทะลวงนะครับเนี่ยผู้เล่นใหม่จัดเลยนะเดี๋ยวไปจัดแบบที่ผมบอกเลยแล้วขึ้นมาที่สูงๆนะครับหาคนซุ่มยิงพอเจอคนปุ๊บเรากดค้างไปเลยจะเห็นว่าผมไม่ค่อยได้โยกอะไรเท่าไหร่นะก็นั่งยิงชิวๆไปเลยนะครับ ตรงนี้หมดแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนจุดก่อน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อุ้ย เป็นไง กายาเหินหาวเดินลงมายิงอ่ะโคตรตึงโคตรอันตราย สเต็ปฟุกนะเมื่อกี้ อ้าว ตายเลยเหรอ โอ้กำลังจะสับยิงสภาพ นอนหน้าขมำหัวกระแทกหินซะแล้ว ไม่มีปืนสลิงใช่ไหมทำไมเขาโดดลงแบบตรงๆมันต้องใช้สลิงยิงนะจะได้ save ตัวเองไปด้วยคือด่านนี้ปืนสลิงมันขาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับเฮ้ยเมื่อกี้เห็นใครบิน โอ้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  หลังเข้า
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เมื่อกี้คิดว่าหมดแล้วเลยไม่ได้วิ่งเช็คยังเหลือ เท่ากับตอนนี้โดนล้อมนะหลังหนึ่งหน้าหนึ่ง แจ็คกี้ดันหน้าให้อยู่เฮ้ย ไม่เลิกเว้ย แล้วไม่เห็นตัวด้วยไง คนเดียวกับไอ้ทางซ้ายเมื่อกี้เปล่า ถอยมาแจ็คกี้ น่าจะตรงขอบเนี้ย
ตรงนั้น ดาว
ไม่ตุย ซ้ายซ้ายซ้าย วิ แจ็คกี้ help me thank you
คุณนะ
แม่ดีนะติดกล่องพอดี ถ้าอยู่ที่โล่งเขาสวบผมแน่ โดดลงมาละ
คิวคูลดาวอยู่ ค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ยไม่ตายเฉยไอ้นี่ใส่จัสตินมา ถึกจัด ไคลอสไม่ติดด้วยไงเมื่อกี้ถ้าไคลอสทำงานผมว่าล่วง จัสตินเอามาอยู่นะครับ เดี๋ยวถอยมาดักก่อน มันมีสองตัวตรงนั้นผมมองไม่ทันต้องขึ้นที่สูง โอเคตรงนี้ทำเลดี ลาก่อยน้องง่วง กว่าจะล่วง มุมนี้ขอบมันสูงนั่งยิงไม่ได้นะครับ ต้องยืนยิง เสียเลย m60 นั่งยิงแล้วมันจะเข้าโหมดปืนกลไง มันจะยิงได้ลั่นกว่าปกติ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย ล้มเป็นหนึ่งนะ แต่ว่าน่าจะเหลืออีก แต่ผมรอไม่ได้แล้วต้องเข้าวงก่อน ไม่แล้วมันจะดีดยังไงล่ะเนี่ย จึ๊ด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  ไม่มีที่ให้เกี่ยว ถอยมาก่อนแจ็คกี้ ไม่รู้เขาจะข้ามสะพานมาหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมว่าถอยก่อนดีกว่า ตรงนี้มันจะเข้าลำบากไง ต้องมาเคลียร์ข้างหน้าด้วย เดี๋ยวขอเช็คขอบวงก่อน แต่ไม่มีคนยิงกัน น่าจะโล่ง อ่ะมา
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอ้โอ้โอ้ กลางทุ่งเหรอลาก่อย รอดยากนะไอวอลอันเดียว ใส่ไนลิมาก็ไม่รอดนะครับ เจอ m60 เฮ้ย แล้วทำไมคนมันน้อยจังครับเนี่ย เหลือห้าคนละ โอ้ยิงไปแป๊บเดียว หมดตี้แล้วเหรอ ศัตรูเหลือสามคนนะครับ แล้ววันนี้ยังไม่ได้ซื้อบัตรทองเจ๊เลยเนี่ย เจ๊ขาดรายได้เนี่ย วันนี้คนมันหมดไวจัดนะครับ ในกล่องมีอะไรบ้าง โหพลาสมา เอ็ก เห็นแล้วไม่อยากเล่นเลย ปืนอัปเดตมาใหม่นะ ยิงมันจริง แต่ว่าก็ร้อนไวด้วยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราต้องดันขึ้นไปดูในวง ผมว่าเขาน่าจะเข้ามาข้างในกันหมดแล้ว เฮ้ย ยังไม่หมดนี่ ทางขวามี ไอ้ที่ตัวที่ตามหลังมาหรือเปล่า นี่ขับลัมโบล่อกระสุนเลย อ่า แถวบ้านเรียกล่อซื้อ โอ้ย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  อืม ล่วงเฉย ล่อข้างหน้าทำไมได้ข้างหลัง เฮ้ย ข้างบน ข้างบนสักที่บนหัว อืม เกาะแหกซะ อืม ล่วงซะ เอาดิ มาดิ หัวลั่นนะ ระยะไกลอย่างชอบเลยสวนล่วงหมดอะตอนนี้ใครล้อติดด้วยนะ ใครล้อติดละห้าว เมื่อกี้ลมนะ ต้องรีบขึ้นไปซ้อน เดี๋ยวผมอ้อมหลัง อาศัยจังหวะพันยาเนี่ยแหละ ไปหนึ่ง ไม่ต้องดึง ไปสอง อ้าว หมดเลยเหรอ จะอ้อมมาหล่อยซะหน่อย สรุปคือเหลือแค่นี้ใช่ไหม อ๋อวันนี้รู้สึกง่ายแปลกๆนะครับ โอเค ประมาณนี้คุณผู้ชมสำหรับสกิน m หกสิบ แล้วก็ชุดผู้สาวนะครับ เอาจริงสกินนี้ก็ไม่ค่อยดีนะ เพราะว่ามันบวกแค่แม่นสองนะครับ คือ m หกสิบ เวลาเรานั่งยิงเนี่ย มันก็แม่นทุกดอกอยู่แล้ว ปืนมันไม่ดีดนะฮะ ความโกงของมันเนี่ยจะอยู่ที่ตัวไคลอสมากกว่า เล่นร่วมกับปืนไหนก็โกงนะครับ เพราะฉะนั้นตู้นี้ส่วนตัวผมไม่ค่อยแนะนำให้สุ่มนะฮะ ผ่านได้ก็ผ่าน ถ้าเกิดอยากได้ m หกสิบ ไว้ใช้งานจริงๆ หาพวกสกินลั่นสองจะดีกว่านะครับ